สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก กลุ่มรับเงินตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มไหนโชคดีบ้าง เช็คสิทธิ์ของท่านด่วน รวมรับสูงสุดถึง หกพัน บาท ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสาร พร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ หก กลุ่มนี้รับเงินตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม หกพัน บาทจะเป็นกลุ่มไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ เริ่มต้นที่วันที่หนึ่งกันยายนนะคะเริ่มต้นเดือนก็รับทรัพย์กันเลยสำหรับ สาม กลุ่มด้วยกัน วันที่หนึ่งกันยาจะมีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง ซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ และสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งเฟสสี่ กดยืนยันสิทธิ์ได้ในแอปเป๋าตังเลยค่ะ คนใหม่ก็ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งผู้ที่จะได้รับวงเงิน แปดร้อย บาท เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง มีจำนวนรวมกว่า ยี่สิบหก ล้านคน โครงการนี้ให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม เป็นระยะเวลา สอง เดือนค่ะ สำหรับวงเงินซื้อสินค้า แปดร้อย บาท กลุ่มถัดไปจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มนี้ สองร้อย บาท เป็นวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค วันที่ หนึ่ง กันยาเงินเข้าบัตรแน่นอนค่ะ และสำหรับกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มเปราะบางพิเศษ กลุ่มที่เคยได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เพิ่มวงเงินในบัตรประชาชน สองร้อย บาท ไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ธงฟ้าหรือร้านค้าที่รับก็สามารถใช้ซื้อสินค้าได้เลยค่ะ และวันที่ เก้า กันยายนก็สามกลุ่มเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเงินเบี้ยยังชีพประจำเดือนสำหรับเดือนกันยายน จ่ายเร็วขึ้นหนึ่งวันเนื่องจากวันที่ สิบ เป็นวันหยุด เพราะฉะนั้นเงินก็จะจ่ายในวันที่ เก้า กันยายน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเดิม เบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ก็จะแยกตามกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นเงินอุดหนุนเด็กก็คือ หกร้อย บาท จ่ายในวันที่ เก้า กันยายนเช่นเดียวกัน น้องๆบ้านไหนยังไม่เคยได้รับเงินในโครงการนี้ และอายุยังไม่เกิน หก ปี มีรายได้เงื่อนไขเข้าเกณฑ์ ไปติดต่อที่เทศบาล ไปติดต่ออบต.ไม่จำเป็นว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะ เป็นปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาก็ได้ สามารถไปลงทะเบียนรับเงินส่วนนี้ให้น้องๆได้ค่ะ และวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนะคะ รับเงินสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เงินในส่วนนี้เป็นเงินคืนจากประกันสังคม ใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์รีบไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ได้ส่งเงินสมทบเกินไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประกาศลดเงินสมทบ แต่ถ้าใครจ่ายเกินไป เขาจะคืนให้อัตโนมัติ ผ่านบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์ไว้ และต้องเป็นหมายเลขพร้อมเพย์ บัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ และวันต่อไปนะคะ สิบห้า กันยายน เป็นเงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย หรือผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ได้รับอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท บัตร สองร้อย ได้รับ ห้าสิบ บาท บัตร สามร้อย ได้รับ หนึ่งร้อย บาท เงินส่วนนี้กดเป็นเงินสดได้นะคะ และวันที่ สิบแปด กันยายน ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท เตรียมรับคืนในวันที่ สิบแปด กันยายนค่ะ สำหรับครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์และใช้ไฟฟ้าไม่ถึงเกณฑ์ และวันที่ สิบเก้า กันยายน เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ รับ หนึ่งร้อย บาทถึง สองร้อยห้าสิบ บาทตามขั้นบันไดสำหรับช่องทางการรับเงินก็จะได้รับช่องทางเดียวกับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ และรายการสุดท้ายของเดือนกันยายน คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สำหรับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการ และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม สองร้อย บาท และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินไปจนกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะหมดอายุนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ